วันนี้พวกเศรษฐีพยายามจะแก้กฎหมาย ให้ต่างชาติถือครองที่ดินได้ คนจนไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับเพราะว่าคนรวย เป็นเจ้าของที่ดิน เขาก็สามารถที่จะ ขายแล้วก็สร้างความมั่งคั่ง แต่ชาวบ้านก็โอกาสที่จะได้ครอบครองที่ดินก็เป็นเรื่องยากขึ้นอีก ก็ต้องไปบุกรุกบุกป่า เพื่อจะหาที่ดินในป่าอยู่ แล้วท้ายสุดก็เอามาแปลงเป็นสปก.แล้วก็ออกเป็นโฉนดแล้วก็ขายแดกกันเอง มันก็วนเวียนแบบนี้นะ ดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรายังมีผู้นำเป็นแบบนี้นะ ประเทศไทยก็จะหายไปจากแผนที่โลก แต่มันก็คงผมคงตายไปแล้วหลายปีหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้น นะครับดังนั้นอย่ามองข้ามนะปัญหาที่ว่าการปล่อยให้ต่างชาติมายึดครองถือครองที่ดินในประเทศไทย อย่าไปอ้างประเทศนู้นประเทศนี้แล้วว่าประเทศหนึ่งเขายังให้ต่างชาติมันไม่เหมือนกัน ประเทศเหล่านั้นก็เป็นประเทศที่ร่ำรวย คนที่ไปซื้อที่ดินอยู่ในประเทศนั้นก็ต้องรวยจัดๆก็เป็นการเอาเศรษฐีเข้าไปอยู่ในประเทศเขา แล้วก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ที่ดินราคาถูกเหมือนบ้านเรา และบางประเทศก็มีดินแดนใหญ่โตมโหฬารมีเนื้อที่เยอะไอ้บ้านเรามันมีอยู่เนื้อที่อยู่นิดเดียว ดังนั้นถ้าเราขายไปแล้วเนี่ยโอกาสจะได้คืนยากมาก เราจะไปซื้อคืนได้ไงในเมื่อ คนไทยส่วนใหญ่ก็มีแต่คนจนๆส่วนไอ้พวกเศรษฐี มันมีที่ดินเยอะอยู่แล้วมันไม่มีคิดเราจะซื้อที่ดินไทยกลับมีแต่จะขายออก เพราะวันนี้มีที่ดินเยอะก็ไม่ยอมเสียภาษีกัน เอาไปทำสวนกล้วยสวนมะนาวอะไรกันทุเรศทุลังนะครับนะ นี่คือจุดหนึ่งที่ สันดานของคนไทยครับมันก็เป็นแบบนี้ คือชอบคิดอะไรกันแบบสั้นๆไม่มองเรื่องระยะยาวเอาประโยชน์ส่วนตัวก่อน ไม่ได้ค่อยได้คิดถึงเรื่องส่วนรวมเท่าไหร่ นะครับ ระบบราชการบ้านเราก็เหมือนกันวันนี้ก็ ใหญ่โตเทอะทะ ข้าราชการ ที่ทำงานน้อย ข้าราชการที่ว่างงานเยอะ ว่างงานเยอะไม่พอเสือกตำแหน่งใหญ่อีก ใช่ไหมและยิ่งมีโครงการจะขยายอายุราชการอีก ดังนั้นก็จะมีแต่ราชการโตขึ้นเรื่อยๆๆแต่ประเทศก็จะจนลง เฉยเถอะทำอะไรไม่ได้ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตครอบครัวที่สุด ก็ผมก็อยากเป็นแบบนั้นนะ จริงๆถ้าคุณบอกให้เฉยผมก็เฉยได้นะก็โอเคเอาไม่ต้องทำอะไรแล้วก็อยู่กันแบบนี้แล้วกันนะตัวใครตัวมันใช่ไหม จริงก็ดีนะเพราะผมเป็นคนอยู่จัดอยู่ในกลุ่มของคนมีเงินนะ ผมไม่ได้เดือดร้อนเลยทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตได้ยิ่งมีฝรั่งมาอยู่ในประเทศนี้เยอะๆนะครับ ก็ยิ่งดีนะเพราะมันก็คนเหมือนกันนี่ ใช่ป่ะ ก็จะคนไทยคนฝรั่งเขมรจีนมันก็คนเหมือนกันอ่ะ เพียงแต่ว่าคนไทยที่เขาด้อยโอกาสแล้วก็ยิ่งโอกาสลืมตาปากยากขึ้นไปใหญ่ ผมไม่รู้สึกเลยนะต่างชาติจะถือที่ดินกี่แปลงก็ช่างมัน เพราะยิ่งมีคนรวยๆมาอยู่ประเทศนี้เยอะๆมันก็ช่วยผมจ่ายภาษี ให้มันโอนสัญชาติเป็นคนไทยได้เลยผมยังเอาไว้นะ เอาเนี่ยถ้าเกิดเศรษฐีมาอยู่ประเทศไทยเป็นเศรษฐีดีๆนะเอาเงินมาเนี่ยมึงเอาบัตรประชาชนไปเลย เออมีคนดีๆมาช่วยสร้างชาติทำไมจะไม่เอา แต่ว่าคนจนก็จะลำบากหน่อยนะ ถ้าคุณใหญ่ผมหยุดก็ได้นะไม่มีปัญหานี่ เออ เรื่องดูแลครอบครัวคุณไม่ต้องห่วงผมหรอกครับเพราะผมก็ดูแลครอบครัวผมไม่ได้บกพร่องอะไรนี่ จริงผมก็ดูแลครอบครัวผมได้นะไม่ได้เดือดร้อนแต่เพียงแต่ว่า สันดานผมมัน มันไม่ได้เป็นคนที่ ใจหินทมิฬชาติอ่ะ บางทีเห็นคนลำบากก็อดไม่ได้ที่จะสงสารนะ แล้วยิ่งโดยความที่เขาไม่รู้ เขาจะเรียนน้อยเขาจะคิดไม่ทัน ใช่ไหมครับเขาก็เลยมองแค่ วันต่อวันไม่ได้มองไกลๆครับใครแจกเงินกูก็เอา ใช่ไหมครับ ก็แค่มีเงินใช้ไปวันต่อวัน แต่ไม่ได้มองไปไกลถึงวันข้างหน้าหรอกครับเพราะว่าแค่วันนี้เขาก็ยังเหนื่อยเลย เพลินผมเนี่ยวันนี้มันก็ไม่ได้เดือดร้อนละไอ้วันต่อวันนี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะละ ตอนนี้ก็ต้องคิดไปข้างหน้าแล้วว่าเออประเทศไทยอีกวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง คุณดูผู้นำประเทศคุณดูนักการเมืองวันนี้เรียกว่ามัน โคตรจะชั่วสารเลวขนาดไหนนะ เนี่ยดู เห็นคนผิดที่เห็นก็ไม่กล้าจับ ไม่กล้า ปลดใช่ไหม เป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งทหาร เป็นทั้งนักการเมืองเป็นทั้งข้าราชการ แล้วก็ยังมีเป็นทั้งเศรษฐีอีก แล้วก็ยังมีคนจนคือจนแล้วยังเสือกโง่อีก นึกออกประเทศนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ไปนะ ผมว่าสิ้นชาติ ไม่มีโอกาสเลยที่ประเทศนี้จะกลับมายิ่งใหญ่ได้ ประเทศอื่นๆนี่ก็มีแต่จะแซงเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็มีจะถอยหลังลงวันนี้เราปัญหาใหญ่ของประเทศนี้ก็คือหนี้ หนี้ก้อนมหาศาลซึ่งผมยังไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ชาตินะ จึงจะใช้ได้หมด นะ จึงไม่รู้อะไรเราต้องใช้เวลากี่ชาตินะ ที่คุณจะสามารถใช้หนี้ได้หมด ดังนั้นก็จะมีแต่การ คนจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คนรวยก็ก่อโกยก่อโกย พอกอบโกยเยอะเรื่องคนจนกลายเป็นภาระ เขาก็อยากได้ต่างชาติมาอยู่ในประเทศไทยเยอะๆ เพราะคนพวกนี้ ก็มาช่วยกันรับภาระคนจนนี่แหละครับ เพราะคนจนไม่ยอมรวยสักที ก็เลยต้องไปเอาคนรวยจากต่างประเทศมาเติมนะครับ แต่ว่าคนจนก็จะโอกาสที่จะลืมตาปากก็จะยากหน่อยนะครับ เองน้อยหน่อยพูดถึงผมเหรอ ก็มันช่องผมนะ บางทีผมก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเหมือนกัน นะก็เอาเรื่องสัพเพเหระมาคุยให้ฟังนะครับ ถ้ามันอึดอัดก็ ก็ฟังตอนหน้าตอนนี้ก็หยุดพักก่อนก็ได้นะครับถ้าหมั่นไส้ผม แต่สิ่งที่ผมกำลังทำคือจะลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยเท่านั้นเอง ถ้าไม่ชอบในสิ่งผมทำก็ ก็ผมก็เสียใจแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก นะ ก็บอกแล้วทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นไง ผมก็ไม่รู้นะคืนนี้ผมขึ้นใน คิว อาร์ Code ไว้นี่นะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ยุ้ยจะ มาโชว์ตัวเลขให้ดูสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะหน่วยงานราชการเราเนี่ยไม่เคยมีความคิดจากผู้นำคนไหนเลยที่จะลดขนาด ของ ของไอ้หน่วยงานราชการนะ ไม่ลดไม่พอยังเสือกจะขยายอายุด้วยแทนที่จะรีบไล่ๆเกษียณเกษียณไป แล้วก็ยุบองค์กรบางองค์กรเนี่ย อ่า วันนี้ เมื่อวานก็มีแต่คนตื่นเต้นกันเรื่องน้ำท่วมถามผมตลอดว่าน้ำจะท่วมไหม ผมก็ยากที่จะตอบ แต่มันก็เป็นแบบนี้ทุกปีให้เราได้ลุ้นนะ ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ผมแก้ได้นะ ถ้าผมมีอำนาจผมแก้ได้อยู่แล้ว ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมจริงๆโคตรหมู เอาจริง ไม่มีอะไรยากเลยนะ แล้วมันก็ไม่ได้ว่าเป็นประเทศเราประเทศเดียวมันมีหลายประเทศที่เขาก็มีปัญหาเดียวกับเรามาก่อน แต่วันนี้เขาแก้ปัญหาได้สำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประเทศก็เจริญรุ่งเรือง ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เนี่ยนะ อยู่ต่ำกว่าน้ำทะเลผมว่าเป็นสิบเมตรอ่ะ ผมไปอยู่ยืนตรงจุดนั้นมาแล้วนะ โอ้โห มองลงไปข้างล่างนี่คือประเทศแต่ที่ผมยืนอยู่นี่มันคือเขื่อน มันไม่ได้เขื่อนกันแม่น้ำนะครับมันเขื่อนกั้นทะเลครับพี่น้อง คุณคิดดูเดี๋ยวมัน มันอลังการกว่าขนาดไหนไอ้เขื่อนกันกั้นแม่น้ำมันกระจอก ที่ประเทศฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะทำเขื่อนกั้นทะเลครับ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมประเทศเขา ผมไม่นึกนะนะถ้าเกิดมีใครมาก่อวินาศกรรม แม่งระเบิด ตู้มเดียวเนี่ยนะคุณคิดดูทะเลทั้งทะเล น้ำทะลักขึ้นมาแล้วมันจะไปอุดยังไงไหววะเนี่ยจะต้องใช้ ไอ้ตรงจุดที่ต้องขนหินขนอะไรไปอุดเนี่ยมันยังจะเข้าไปได้ไงในเมื่อน้ำมันทะลักมามหาศาลขนาดนั้นนะ แล้วก็ ในประเทศเขาก็มีเรือนะ แต่เวลาจะเอาเรือเนี่ยออกสู่มหาสมุทรเนี่ยเขาต้องมีเครื่องยกเรือเขาออกนะ แล้วมีเครื่องยกเรือกลับเลยนะเพราะว่า นี่ตรงนี้คือทะเลอันนี้คือพื้นดินนะคุณคิดดูดิครับทะเลอยู่บนหัวนะ แล้วเรือวิ่งอยู่ในเรือลำใหญ่เรือสำราญนะ แล้ววิ่งในแม่น้ำในประเทศพอจะออกทะเลก็คือมี เขาเรียกเป็นแชมเบอร์เอาเรือยกขึ้น ด้วยการระบบน้ำแล้วก็สูบน้ำออกแล้วก็อะไรนะ นั้นประเทศไทยเนี่ยมันมีต้องหลายวิธีการครับที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม แต่ผมเห็นกี่รัฐบาลมันก็ เดี๋ยวรัฐบาลจะบ้านที่ถูกน้ำท่วมก็ชดเชย ใช่ไหมเยียวยา รัฐบาลก็มีนโยบายนะเยียวยา ผมก็ดูวันนี้รอบนี้นะมึงแกล้งปล่อยให้ท่วมหรือเปล่าวะ เพื่อจะอะไรครับเพื่อจะได้ อนุมัติงบเยียวยาไง งบเยียวยานี่ก็คือแดกกันนั่นแหละครับ เพราะเราก็ไม่รู้เยียวยากี่ครอบครัวเยียวยาจริงเยียวยาไม่จริง ใช่ไหม พวกเราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้โครงการคนละครึ่ง ไอ้โครงการลงทะเบียนคนจน เบี้ยนู่นเบี้ยนี่เนี่ยมันมันมีผีกี่ตัวมีคนกี่ตัวเนี่ยไม่เคยมีใครรู้ไม่เคยมีใครตรวจสอบเพราะแม่งเล่นลงทะเบียนใหม่แล้วก็ล้างข้อมูลเก่าทิ้ง แต่ไม่ยอมใช้ฐานข้อมูลเดิมใช่ไหม ตอนนี้ก็เหมือนกัน ความจริงถ้าบริหารจัดการน้ำดีๆนะมันไม่น่าจะท่วมนะ แต่รอบนี้ ก็ปล่อยมันท่วมก่อน จะได้มีข้ออ้างในการเบิกงบไง เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ดังนั้นไอ้เรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ย คนมันจงใจให้ท่วม ใครเป็นรัฐบาลก็อยากให้มันท่วม เพราะว่ามันท่วมแล้วก็จะ อนุมัติงบประมาณในการไปเยียวยาไง เออแล้วก็เราก็ไม่มีใครเช็คได้หรอกว่า ไอ้ที่ไปเยียวยาเนี่ยมันเยียวยาจริงเยียวยาปลอมก็ไม่รู้ประเทศเราก็เป็นแบบนี้ หน่วยงานราชการก็ไร้ประสิทธิภาพไม่มี ครับไม่มีใครคิดเลยที่จะลดหน่วยงานที่ไร้ประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างเรื่องน้ำนี่มีไม่รู้กี่หน่วยงานแต่ก็ไม่มีใครคิดจะแก้ไข มีใครสงสัยไหมว่ากรุงเทพจะป้องกันน้ำท่วมได้ไง อย่าเก่งเมื่ออยู่นอกวงการ มึงนี่ก็จับผิดกูจังนะ คือผมไม่ได้บอกผมเก่ง ผมแค่บอกว่าการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันทำได้ เพราะว่ามันมีประเทศที่เขาทำได้อยู่ไง ไม่ใช่ผมเป็นคนคิดค้นวิธีการแก้น้ำท่วม มันมีประเทศที่เป็นตัวอย่างอยู่ไง ก็เลยก็ไปเอาวิธีการเขานั่นแหละ เออแล้วก็เริ่ม ท้ายสุดก็ไม่ต้องมานั่งเยียวยากันทุกปีไง มองย้อนหลังไปครับว่ากี่ปีมาเนี่ยประเทศเราเนี่ย ที่ไม่มีการเยียวยาน้ำท่วม ไม่มีเยียวยาน้ำแห้ง ไม่มีการช่วยค่าเกี่ยวข้าว ไม่มีการช่วยค่า ไม่ต้องเผาตอใช่ไหม ก็เพื่ออะไรก็เพื่อให้โครงการเหล่านี้มันอยู่ตลอดไปไง จะได้หาแดกกันไง ประเทศอื่นนี่เขาเลิกเผาแล้ว เขาใช้วิธีการไถกบ เขาใช้เครื่องเกี่ยว ใช้เครื่องจักรเก็บเกี่ยว แต่ของเรา ก็อ้างเนี่ยช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวช่วยชาวนาหว่านข้าวช่วยชาวนาไถข้าว ก็เลยเพื่อจะตั้งงบไง งบเกษตรเราก็ใช้อยู่เดิมๆเนี่ยครับถ้าเรา จะตั้ง เอาศูนย์เครื่องจักร นะครับรัฐบาลลงทุนให้ประชาชนมาเช่าในราคาถูก ชาวบ้านก็มีรถเกี่ยวข้าวขี่รถตัดอ้อย ใช่ไหมครับ แล้วก็ประชาชนก็ได้ใช้ไม่ต้องมาเป็นเจ้าของเองเพราะว่ามันเกี่ยวปีละครั้งเนี่ย ประชาชนก็ต้องมานั่งบำรุงรักษา ก็รัฐบาลก็ลงทุนให้ประชาชนไปประชาชนก็สามารถลดต้นทุนลงแค่นี้ และอย่างเรื่อง น้ำท่วมเนี่ยโอ้มีต้องไม่รู้กี่วิธี วันนี้เราก็ดูกันหนึ่ง น้ำมันไหลไปไหนไหลไปทางภาคเหนือ แล้วก็ไหลไปทุกปี เรามีสถิติย้อนหลังไปเป็น สิบสามสิบปีในแต่ละปีมีปริมาณน้ำมาเท่าไหร่ แล้วเราก็รู้ว่าวันนี้ ปริมาณ พื้นที่กักเก็บน้ำมีอยู่เท่าไหร่ นะครับ ถ้าน้ำอยู่เหนือเขื่อนเท่าไหร่น้ำใต้เขื่อนเท่าไหร่ ไอ้น้ำเหนือเขื่อนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาก็อยู่ในเขื่อนรอรับไปอยู่แต่ถ้าน้ำมันจะเกิดล้นออกนอกเขื่อนเนี่ยจะต้องให้มันไปไหนเนี่ย ก็เราก็มีนี่ เนื้อที่ว่างๆที่เคยแห้งแล้งในหน้าแล้งเนี่ยนั่นแหละ คือบึงรับน้ำ เราก็ทำชลประทานออกไปดีครับกระจายน้ำออกด้านข้างครับ วันนี้ก็รู้อยู่น้ำมันมาจากสี่สายอิงวังยมน่าน ใช่ไหมอาจจะมีสายอื่นชีมีอะไรในมูลอะไรเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกแม่น้ำพวกนี้มันก็คือสาเหตุของน้ำท่วมในแต่ละภูมิภาคใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้น้ำที่ไหลมาจากเหนือเนี่ยมันก็ลงไหนลงอ่าวไทย แต่มันลงไม่ได้เพราะทะเลมันหนุนใช่ไหม เออฉะนั้นจะไปบังคับให้มันลงก็ลงไม่ได้ไอ้ทะเลมันดันกูอยู่มันก็เออออกข้าง เออฉะนั้นเราไงเราก็อย่าให้มัน เมื่อน้ำมันลงไม่ได้ก็เอาต้องเอาออกข้างไงครับก็ถึงบอกไงว่าไอ้โครงการแก้มริมซึ่งพ่อหลวงรอเก้าเคยให้แนวทางไว้ก็กระจายน้ำไปครับยังได้มีน้ำเก็บไปใช้หน้าแล้งแทนที่จะดันลงทะเลอย่างเดียว อ่านี่ก็หนึ่งทางก็นี่ก็เป็นแนวคิดแบบนี้ นะประเทศอื่นเขาก็ทำกันมา อีกแบบนึงก็เอาแบบนี้เลยฮอลแลนด์ ทำเขื่อนกั้นแม่งเลยอ่าวกอไก่อะ ใช่ไหม ทำเขื่อนกั้นเลย แต่นี่ไม่ได้กั้นน้ำจืดนะ ก็กั้นน้ำทะเลไม่ให้มันหนุนไง เออใช่ไหม เพราะน้ำทะเลมันเข้ามาไม่ได้น้ำมันก็โอ้โหตอนนี้ น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย หน้าน้ำเหรอมาเลยมึงไหลมาเลย ไม่มีน้ำทะเลคอยดันมันก็ไม่อ่อนออกข้างมันก็ไหลลงไปครับ ออกอ่าวไทยไปแต่ว่าอ่าวไทยมีเขื่อนกั้น ลดแก้ปัญหาการกัดเซาะตลิ่งได้ด้วยใช่ไหม ได้ทิ้นได้ทะเลเพิ่มได้ผืนดินเพิ่มเลยใช่ไหมแล้วยังได้เขื่อนขนาดมาคือมานะ กักเก็บน้ำจืดไว้อีกแต่นี่สบายเลย แม่งประเทศเราจะไม่มีทางขาดน้ำจืดเลยเพราะอะไรน้ำทั้งหมดที่ไหลมาจากภาคเหนือเนี่ยมาลงที่อ่าวไทยนี่จะกลายเป็นน้ำจืด ไอ้ส่วนนอกเขื่อนก็น้ำเค็มไปไอ้ส่วนที่อยู่ในเขื่อนก็น้ำจืด ใช่ไหมแล้วช่วงไหนก็ว่างก็สูบออกบ้างถ้ามันเยอะกันก็สูบออกก็เหมือนกับที่ประเทศฮอลแลนด์เขาทำนั่นแหละพอน้ำในประเทศฝนตกเยอะเขาก็สูบทิ้งทะเล ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นแอ่งนี่ ดังนั้นเมื่อมีปริมาณน้ำเยอะเขาก็เริ่มสูบ แล้วเขาก็รู้นี่ปริมาณน้ำมาเนี่ยมันจะมาเท่าไหร่ดังนั้นเขาก็พร่องน้ำรอไว้ แต่เขาไม่มีทางขาดน้ำเพราะว่า เขามีปริมาณน้ำที่ใช้พอเพียง ส่วนในที่น้ำมันมาเนี่ยเขาพร่องน้ำเพื่อจะรอน้ำที่มันกำลังจะมาใหม่ แต่เขาก็อยู่ได้นะเป็นกลายเป็นประเทศที่ส่งออกสินค้าเกษตรยังไง เนี่ยคือแบบอย่างนี้ผมไม่ได้คิดเองผมไม่ได้เป็นเทวดามาเกิดนะผมไม่ได้ฉลาดมาจากไหนหรอก ก็ไปดูเห็นประเทศเขาทำ